สวัสดีครับ กลับมาพบกับ KKB Class Room นะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ที่ฟาร์มนะครับ ฟาร์มปลาบ้านฉันเอง เมื่อคืนนี้ฝนตกกระหน่ำเลยนะครับ น้ำแช่ขังไว้ในบ่อดงกล้วยนะครับ ตอนแรกเราจะขุดไว้ทำเป็น บ่อบ่อแล้วก็เอาพลาสติกปูนะครับ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนละ เรายังไม่ได้ทำนะครับ เราไปทำบ่อ ซีเมนต์ทางด้านนู้นอยู่นะครับ แล้วเมื่อคืนฝนมันตกหนัก หนักมากเลย แล้วก็อึ่งนะครับ อึ่งมันออกมาชุมนุมกันนะครับ ร้องส่งเสียงลั่นทั้งคืนเลยนะครับ และอึ่งที่เราพบเนี่ยมันเป็นอึ่งปากขวดนะครับ ซึ่งมีราคาที่ค่อนข้าง ถือว่าดีเลยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ กิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ตอนนี้มันหายไปหมดแล้วอ๋อลื่นนะครับ มันหายไปหมดแล้วมันอาจจะมุดลงดินหนีไปแล้ว หรือว่าจะไปไหนก็แล้วแต่นะครับ แต่สิ่งที่มันฝากไว้นั่นก็คือไข่นะครับ นี่นะครับ มันออกมาผสมพันธุ์เมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไข่นะครับ ไป เลี้ยงอนุบาลนะครับ ไข่อึ่งเนี่ยมันจะฟักเป็นตัวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ลักษณะนี้มันยังใสๆอยู่ มันอาจจะเป็นไข่ชุดหลังนะครับ แต่ไข่ชุดที่ออกมาก่อนเนี่ย มันเริ่มเป็นสีดำๆแล้ว เริ่มที่จะฟักเป็นลูกออสแล้วนะครับ ใช่ไหม อ่า ใช่จริงๆนะครับ มีตัวสีดำๆข้างในเดี๋ยวเราจะเก็บ เก็บไปอนุบาลนะครับ เพียบเลยนะครับ ด้านนู้นเพียบเลย เดี๋ยวเราก็จะเอากระชอนไล่เก็บไปนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มันก็ติดใบมงใบไม้อะไรไปด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปแยกเอาทีหลังนะครับ เอาเฉพาะตัวที่เป็นไข่ออกมาอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มประเภทไข่ลอยนะครับ มันจะแยกได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ ใส่น้ำไปนิด ตอนนี้เราก็เอาไข่ ที่เราเก็บได้มานะครับ มาใส่ไว้ใน บ่อเลี้ยงไรแดงก่อนนะครับ ห้าบ่อนี้จะเป็นบ่อเลี้ยงไรแดงนะครับ แต่เดี๋ยว ยืมบ่อนี้มาหนึ่งบ่อก่อนนะครับ ก็จะเหลือบ่อเลี้ยงไรแดงแค่สี่บ่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้บ่อเราไม่พอนะครับ หลังจากมาใส่แล้วนะครับ เราก็เก็บเศษใบไม้ชิ้นใหญ่ๆออกนะครับ มันก็จะเหลือแต่เศษกิ่งก้านเล็กๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็รอมันฟักออกมาเป็นลูกออสนะครับ เดี๋ยวก็จะเลี้ยงอนุบาลด้วยไรแดงนะครับ ก็การอนุบาลก็เหมือนกับลูกปลาเลยนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับ ดูจากสายตาคร่าวๆก็น่าจะ ประมาณพัน พันพันหน่อยๆน่าจะได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ